รถสวยๆ ราคาสุดคุ้มค่ามาแล้วนะครับ สมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ กับราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท Mazda สาม สองจุดศูนย์ ปี สองพันห้า ครับ ด่วนๆเลยครับ สีเดิมๆ ภายในเดิมๆ รถบ้านแท้ๆ ไม่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลครับ สภาพพร้อมใช้ เก้าสิบ บวกเลยนะครับผม ถือว่าเต็มศักยภาพของรถเลย ช่วงล่าง firm ๆ ดีๆ มากเลยนะครับผมนะฮะ รถพร้อมใช้พร้อมขับขี่ สวยใสมากๆเลยนะครับ รถคันนี้จอดอยู่นนทบุรีนะครับผมเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้เองนะ ใครสนใจรถราคานี้ที่นี่ถือว่าได้มาตรฐานในเรื่องของการคัดสรรรถนะครับ แล้วก็รายละเอียดรถเนี่ยคือคือดูแลให้หมดทุกอย่างนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศด้วยนะนะครับ ใครสนใจจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้อยู่ครับคันนี้ ซื้อสดก็พูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับ สนใจด่วนๆนะครับที่นนทบุรีนะ ไม่ใกล้ไม่ไกลส่วนต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้นะครับ เอาที่ชอบเอาที่ใช่ วันนี้คัดสรรรถราคาแสนต้นๆมาให้แล้ว สวยๆเดิมๆนะครับคันนี้นะ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ รีบจองด่วนเลยนะครับ